โอ้หมั่นโถน่ากินมากเห็นไหมนะครับ นะครับ โอ้
ต้องลองลองนะ <laughs> ลุงเด่นลองเท้าให้ดูหน่อยนะ
เอ๊ะ
กินเนี่ย
เอา พี่น้องมาครับถึงเวลา
<laughs> ค่ะ หิวก็หิวแล้วนะ กิน <laughs> ก็ไม่รู้จะกินยังไง เริ่มเริ่มกินยังไงดี
จะไป สวัสดีครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับตอนนี้ผมอยู่ที่แหล่งจัดการต้นน้ำเหงาเงานะครับทุกปีของเดือนมกรานะครับที่นี่ดอกซากุระเมืองไทยนะครับหรือว่าดอกพญาเสือโคร่งจะเบ่งบานสวยงามมากนะครับวันนี้ พามาชมดอกซากุระแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปกินขึ้นมาดอยผาตั้งนะครับ มีร้านอาหารเด็ดเจ้าหนึ่งนะครับที่ ใครมาก็ต้องนิยมมากินกันนะครับแต่โรงแต่มีแต่โรงเรียนนี่แหละไม่เคยได้มากินขาหมูหมั่นโถเจ้าดังครับแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะพากล้องตามมาเลยนะ พามาดูดอกซากุระนะครับที่ที่ แหล่งจัดการต้นน้ำเหงาเงาเนี่ยมีหลายร้อยไร่นะครับสวยมากสวยทุกสวยสวยที่สุดของเชียงรายแล้วอยู่จุดนี้เลยนะครับเดี๋ยวตามมาดูไป มานะครับก็ นักท่องเที่ยวสามารถขับรถขึ้นมาเองได้นะครับแต่ว่ารถมันจะเยอะแล้วไม่มีที่จอดเมื่อกี้ลุงเด่นก็เอารถจอดข้างล่างแล้วก็ นั่งรถ กระบะโฟร์วิวขึ้นมานะครับมันจะวิวสวยดอกสวยมากเห็นไหม นี่ครับก็ ช่วงนี้ในเดือนของมกราคมนะครับมกราจนถึงกลางเดือนนะถ้าเปื่อนๆไม่เอวเดี๋ยวอู้ไทยเปื่อนๆก็บอกอู้เหนืออู้เหนือกับประเทศไทยนะครับนะมันก็จะมันก็จะงามวิวสวยเขามีที่เช็คอินมีนะมีจุดให้นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กันได้ด้วยนะอ่าครับก็วิวสวยดีนะเดี๋ยวพามาดูหน่อย นี่ ก็สวยไหม อ่าก็ ถ้าขึ้นมาช่วงนี้ก็ถูกใจนักท่องเที่ยวแต่ ก็มาขึ้นมาเที่ยวกันเยอะนะครับก็มีจุดเช็คอินหลายๆที่ถ้าอยากจะมาพักที่นี่ก็ติดต่อเจ้าหน้าที่กรมอุทยานนะครับก็สามารถมากางเต็นท์หรือว่านอนเช่าเต็นท์ของกรมอุทยานตรงนี้ ได้นะครับแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะครับก็คงไม่อยู่จุดนี้นานเพราะว่าช่องเต็มๆก็อยู่ในช่องของครัวลุงเด่นแฟมิลี่นะครับลุงเด่นก็เดี๋ยวรอรถขึ้นมารับแล้วก็ผมก็จะลงไปเอารถตู้ที่จอดอยู่ข้างล่างนะครับแล้วเราก็จะไปกินขาหมูหมั่นโถกันตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปดนาทีนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปกิน ขาหมูกันดีกว่าเป็นเจ้าดังของเชียงรายที่อำเภอที่ดอยผาตั้งนะครับถ้าขึ้นไปทางดอยแม่สลองก็ไปไปชิมขาหมูหมั่นโถที่ดอยแม่สลองแต่ว่าวันนี้จะพามาชิมที่ดอยผาตั้งครับเดี๋ยวรอติดตามรอรถมาครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยมานะครับลงจาก หน่วยจัดการต้นน้ำเงาเงาเราจะไปกินข้าวกันแล้วครับพี่น้องใครมาที่ผาตั้ง นะครับ ไม่มากินร้านเนี้ยเขาบอกว่าผิด อ่าเพราะว่ามันเป็น ขาหมูเจ้าดังไม่ไม่ใช่เป็นข้าวข้าวขาหมูเหมือนที่เรากินทั่วไปนะมันเป็น ขาหมูหมั่นโถนะเป็นอาหารจีนยูนานนะนะนะครับ ไปเดี๋ยวตามลุงเด่นไปครับถ้ามาไม่ถูกก็พิมพ์คำว่า บ้านผาตั้งนะครับจะจุดจะอยู่จะอยู่ที่จุดบ้านผาตั้งนะครับนะครับ เอาละพี่น้องเดี๋ยวตามลุงเด่นไปครับทางเส้นทางกำลังสวยเลยครับ ไป ดูบรรยากาศของเส้นทางไปดอยผาตั้งครับก็ สองเส้นทางที่เราเดินทางมาก็จะมีแต่ป่ามีแต่ภูเขานะไม่คิดว่าจะมีร้านอาหารหรือมีบ้านคนอยู่ข้างบนนี้นะครับแต่ว่าแหล่งชุมชนหมู่บ้านผาตั้งเนี่ยเป็นหมู่บ้านใหญ่ครับนะ ใหญ่มากตรงข้ามกับสปป.ลาวนะครับดอยฝั่งใหญ่ๆที่ท่านเห็นนะครับข้ามดอยตรงนั้นไปก็คือประเทศสปป.ลาวแล้วนะครับนี่ ก็วิวสวยๆครับใครขึ้นมาทางดอยผาตั้งมาทางภูชีฟ้าก็แวะมาชิมมาอุดหนุนมากินกันได้นะครับเดี๋ยวลองตามโรงเรียนไปดูนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นแบบไหนของของร้านครับนะขับเข้ามาในป่าขนาดนี้คิดว่าจะมีร้านอาหารแบบนี้อยู่หรือเปล่านะลองตามไปดูครับมานะครับพี่น้องเข้าสู่ เขตบ้านผาตั้งครับนี่ป้ายหมู่บ้านมาเริ่มเทิมเห็นไหมบ้านผาตั้งครับอ่านี่เข้าเขตผาตั้งนะครับจะได้กินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีครับเข้าเข้าเที่ยงเราเข้าเช้าเลยครับ นะตามโรงเรียนไปครับที่นี่ก็มี ดอกซากุระบานเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม โอ้ก็มีตลอดทางเข้าหมู่บ้านครับ อุ้ยสวยๆอยู่นะ กำลังจะเบ่งบานครับนะใครมากลางเดือนปลายเดือนมกราก็น่าจะย่าก็น่าจะยังมีครับนี่ มาถึงนะครับพี่น้องตอนนี้เวลาประมาณบ่าย บ่ายโมงครับเราอยู่กันที่ร้านบ้านดินขาหมูหมั่นโถลูกค้าอาจจะเยอะไปหน่อยนะวันนี้นะไม่รู้จะมีที่นั่งหรือเปล่าเพราะว่าผมมา มาตอนเที่ยงพอดีมันจะมันจังหวะบ่ายโมงนะลูกค้าอาจจะอาจจะเต็มร้าน นะ ลูกค้าเต็มร้านเลยพี่น้องดู เนาะลองดูแพนดูรถไม่ต้องแพนดูลงเด่นดูนะคนลูกค้า โอ้โหไม่มีที่นั่งมั้งครับเนี่ย เต็มเลยเดี๋ยวเข้าไปดูแป๊บนึงครับ มานะครับ ร้าน บ้านดินขาหมูหมั่นโถนะครับลูกอ๋อลูกค้าอาจจะเยอะไปหน่อยนะมันก็ พี่น้องดู ลูกค้ามันก็เยอะหน่อยเดี๋ยวเราก็ได้โต๊ะริมสุดเรามากันสองคนนะครับเนี่ยลูกเขาก็จะมาสั่งกัน เต็มจริง มาทุกมาหลายรอบมากลูกเด่นอาจจะหน้าตาไม่เข้ากับอาหารจีนแต่ว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้จัดการส่วนตัว มาหลายครั้งแล้ว ไม่เคยเห็นรถมันว่างสักทีร้านแถวเนี้ย
ค่ะ ค่ะใช่
มันเป็นอะไรมันขึ้นชื่อขนาดไหนนะ
ขนาดวันนี้ยัง ยังเต็มเลยค่ะ
เออ นะเธอลองเปิดดู อ๋อเมื่อก่อนเขาจะเป็นบ้านดินอย่างนี้เนาะนะครับนี่ อยู่ตำบลปออำเภอเวียงแก่นนะครับอืมนี่นี่นี่ ขาหมู มีมันโถครับมีน้ำมีชาร้อนให้
มีน้ำชาให้ด้วย
มีตุ๋นมีอะไรไม่รู้เนี่ย ไก่ดำผัดขิงครับ ขึ้นมาที่นี่ก็ต้องกินขาหมูมันโถแหละ มีเห็ดหอมทอดซีอิ๊ว ไส้กรอกยูนนานครับ
ขาหมู
มีอะไรเนี่ย เหนียวกังปลาเนื้อวัวครับนี่เป็นเนื้อวัว ผัดเต้าหู้ มีผัดผักครับ อืม ราคาก็พอสมควรนะราคาก็มี ดูราคา นี่ครับ อืม นะครับถือว่าเป็นร้านดัง
ที่ ที่เรามา เราก็คือตั้งใจมากินขาหมูเนาะ
ไม่ใช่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 ว่า คนจะน้อยนะคนเต็มตลอดเอาสั่งขาหมูนี่แหละเอาขาหมูใหญ่ขาหมูเล็กดี
เอาเอาไหนเอาลุงเด่น
นี่กับขาหมูมันโถครับกินขาหมูก็ต้องกินกับมันโถเหมือนกับกินกับขาหมูกับเอ่อ
ค่ะ กับข้าว
กับข้าวอะไรเงี้ยเอามันโถสักสองลูกเนาะ
สอง
อ่าแล้วก็เอาเอานี่เอาเล็กอันใหญ่
อ่าเอาอันเล็กก็ได้เอออันใหญ่ไปเลยไหมลุงเด่นหรือว่ายังไง
เอาขาหมูใหญ่เนาะ
ค่ะ
ขาหมูใหญ่
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<chuckles>
ขับรถผ่านมาหลายครั้งหลายหนลูกค้าเต็มตลอดเลยร้านนี้ เนาะเป็นสุดยอดครับ
ครับครับครับ
เอา
ร้านบ้านดิน
ขาหมูมา มาที่นี่ต้องกินอะไรเฮียนอกจากขาหมู
เอ่อขาหมูมันโถครับผม
ครับขาหมูกับมันโถแล้วก็อะไรอีกที่ที่คนมาต้องสั่ง
ที่ร้านเนี่ยอ่าแนะนำ
เอ่อคนมาต้องสั่งนี่เป็นเห็ดหอมนะ
เห็ดหอม
หอมทอดซีอิ๊ว
เห็ดหอมทอดซีอิ๊วตรงนี้เนาะ
ครับผม
อ่าตรงนี้ได้อันหนึ่งสองสองคนกินสามอย่างสองอย่างนี้พอไหม
เอ่อก็ผักสักอย่าง
ผัดผักเอาผักเอาผักผัดผัก
ยอดถั่วลันเตา
ครับ
ยอดถั่วลันเตา
ผักตามฤดู
อ่าโอเค
อ่าโอเค ยอดถั่วลันเตาโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเราชิมครับเฮีย ไม่ต้องเข้าไปถ่ายนะคนเพราะว่าช่วงนี้ ลูกค้าเต็มร้าน <laughs> ลูกค้าเยอะแล้วก็
ครับผมครับผมครับผม
อ่าอาจจะไม่สะดวกในการถ่ายเพราะว่าคนมันเยอะนะเดี๋ยวรอชิมอย่างเดียว
ค่ะเดี๋ยวชิมอย่างเดียวเนาะค่ะ
จะจะ มานะครับมาดูหน้าตาของเราโอ้มันโถน่ากินมากเห็นไหมนะครับ นี่มันโถนะแล้วก็มี ขาหมู
ขาหมู
ขาหมูที่นี่ต้องกินจริงครับขาหมูที่นี่นี่ นะครับ
อ
โอื
ม้
นี่ กระตุนแบบ ต้องลองชิมนะ ลมก็เย็นมากนะเดี๋ยวรออีกเมนูหนึ่งรอ
เย็นโอ้มาอยู่ตรงนี้เย็น
เรา
ผัดผัด
คือกินขาหมูมันโถนี่ไม่ต้องสั่งข้าวใช่ไหมกินกับมันโถไปเลยนะ
เห็นหนูเห็นเขาจิ้มแบบนี้เราไม่เคยกินจริงๆแล้ว
เคยไปกินที่ดอยแม่สลองอยู่นะก็จะเอาจิ้มกับขาหมูกินเลย
จริงเหรอ โอ้ยน้ำลายไหลแล้วอ่ะ <chuckles>
แล้วก็มีน้ำจิ้มให้แล้วก็มีน้ำจิ้มตัวนี้ให้อีกอีกอันหนึ่งนะครับ นะส่วนมากก็อยู่ข้างล่างเราก็กินแต่อาหารอีสานกันไงกับอาหารเหนืออาหารจีนนี่นานๆจะกินทีอ่ะเดี๋ยว ตั้งกล้องรอชิมได้ไหม
ค่ะชิมเลยชิมเลย
อ่าโอเคโอเค นะครับอ่านี่อาหารตามฤดูกาล
อันนี้ผัดผัก
โอ้ ผักยอดฟักแมวมายอดอะไรเมื่อกี้
เราเราเอายอดฟักแมวไม่ใช่เหรออันนี้ผักบุ้งหรือเปล่า
ไม่ใช่ อันนี้แหละมาอ่ะกินเลยกินเลยดีกว่ากินยังไงเนาะพี่น้องเอ้ยกินอาหารจีนขาหมูมันโถนี่
ไม่ไม่เคยทานนะคะ <chuckles>
เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึง
จ้ะ ต้องลองลองนะ <chuckles> ลุงเด่นลองเท้าให้ดูหน่อยนะกินเนี่ย <chuckles>
เอ๊ะ เอาพี่น้องมาครับถึงเวลา
ค่ะ หิวก็หิวแล้วนะกิน <chuckles> ก็ไม่รู้จะกินยังไงเริ่มเริ่มกินยังไงดี
จะไปถาม <coughs> จะไปถามเจ้าของร้านก็อายเขาอะ
<chuckles>
กินผักก่อนแล้วกันลองชิมดูผัดผักก่อน อืม อร่อยจริง อืม
อันเนี้ยกินเหมือนสไตล์เรากินนี่แหละ
อร่อยจริงเนี่ยคือ
อะไรคะผัดผักเหรอ
อืม
เราตักขาหมูก่อนเลยนะ ค่ะ
ยอดถั่วลันเตา
อืม อ่ะลุงเด่น
ขาหมู ไม่มีทีมงานถ่ายให้นะปกติต้องซูมมาใกล้ๆนี่ครับ
อุ้ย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  หกไปเสีย
อืม
อืม
เป็นไง
หอมหอมเครื่องเครื่องตุ๋นแล้วก็ อุ๊กลมกล่อมอร่อย
สมราคาไหม
ค่ะ
ถ้วยนี้สามร้อยเก้าสิบบาท สนนราคาที่สามร้อยเก้าสิบบาทครับ มันโถเนี่ยอันละยี่สิบบาท
อืมอันนี้มีแบบทอดกับแบบ นึ่งธรรมดามั้งคะอ่ะให้ลุงเด่น
อ่า
แล้วก็ เดี๋ยวเราลองชิมแบบ ธรรมดาก่อน ก็ไม่รู้ว่าเขา
อืมหอมนวลนี่เนาะ
ใช้มือเลยได้ไหมใช้มือเลยเนาะ
ใช้มือได้มั้ง
มันโถก็ต้องกินใช้มือแล้วเนาะ
วันนี้ว่าจะเป็นคงจริงอ่ะกินยังไง
อร่อยอร่อย
กินเหมือนกับกินข้าวเหนียวนี่ไหมกินมันโถกินนี่นะเอาจิ้มน้ำจิ้มไปก่อน
ถูก จ้ำจ้ำจ้ำเลยใช่ไหม
จิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มเขา
อืม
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 ขาหมูถือว่าอร่อยครับ สมราคาอยู่
อืม
แต่ว่าสำหรับผมผมอยากเดี๋ยวแต่ว่าก็มีพริกนี่พอดี
อืมต้องมีพริกกลับนะของเรา
เราอยากได้กระเทียมกับอันนี้แต่ว่ามันอาจจะไม่เข้ากันแต่ว่าแต่ว่าขาหมูเขาตุ๋นดีจริงครับ
<chuckles> หมั่นโถก็อร่อย
อืม
ขอทิ้งกระดาษให้ด้วยหน่อย อืม
ยอดฟักเนี่ยยอดถั่วลันเตา
จริงเหรอ
กรอบมาก
ขอชิม
ดูเหมือนจะแพงแต่ว่าไม่แพงกินแล้วพอกินแล้วรู้สึกไม่แพงเลยครับ
อืม
อืมใช่ไหมไม่แพงเลยนะ
อืมอร่อยหอม
อืม
อืมมีพริกด้วย
ร้อยสี่สิบร้อยยี่สิบบาท
อร่อยทุกอย่าง ถึงว่าคนเยอะแบบอืม
อืม
เราก็ไม่กล้ามากินเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่กล้าหรอกมันไม่ใช่สไตล์เราเนาะไม่ค่อยแวะเนาะ
อืม
<chuckles>
เคยมาหลายครั้งคือ อยากจะลองมาชิมหลายครั้งนะครับคือลูกค้ามันเต็ม ลูกค้าเขาเยอะมากก็เลยแบบอืม
ขอชิมใส่น้ำจิ้มหน่อยเอาส่วนกันละ
ใส่น้ำจิ้มเด็ด
อืม
อืม อร่อยจริง คุ้มราคาครับ
แต่
ไม่แพงไม่แพง
กินไม่ถูกก็บอกในเด้อบอกในคอมเมนต์ในเด้อ <chuckles> กินผิดวิธีอย่างเงี้ย
กินมากินข้าวเหนียวเนี่ยคิดว่านะ
อืม
บ่ายโมงแล้ว
กินยังไงก็กินเพลินนะ
อืมอืม
<chuckles> จ่ายโมงละ กินยังไงก็กินไม่เถอะ
อืม
อืม
ถือว่าเป็น <coughs> ขาหมูตุ๋นดีมากครับ กลมกล่อมน้ำจิ้มเขาก็เด็ด นี่เราสั่งมาแค่สองอย่างเมนูเขามีเป็นสิบนะ แล้วยังเหลืออีกอย่างไหมเห็ดหอม
เห็ดหอม
ยังเหลือเห็ดหอมอีกอย่างนะครับ ยังเหลือเห็ดหอม เฮียเขาแนะนำ เป็นร้านเล็กๆแต่ว่าลูกค้าเต็มแล้วอาหารเนี่ยเหมือนภัตตาคารเลย
อาหารอร่อยมาก
อืม อร่อย อร่อยจริง ผัดอันนี้ดูแบบง่ายๆมากเลย ที่เขาขายกันเนี่ยแต่เราไม่คิดว่ามันจะผัดแล้วมันจะซอสหรือว่าเครื่องปรุงเขาผัดออกมาแล้วจะรสชาติจะดีอย่างนี้ อืม
อืม
ห่อห่อห่อ
<chuckles>
ไม่ได้
ห่อห่อห่อนี่คืออะไรอร่อยอร่อยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน เห็นดูหนังดูหนังจีนมา
อ๋อ
อร่อยครับ
นี่ติดมันนิดหน่อยอร่อย
อืม
อืม อืม ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ตุ๋นดีนะ
เดี๋ยวลองแบบแบบทอดก่อนนะ
อืมแล้วน้ำจิ้มเขาอร่อยมาก
อืม
ใช้พริกขี้หนูสวนครับ
ลองชิมแบบทอด
นะแบบอันนี้เป็นมันโถทอดเนาะ โอ้ขาหมูเพลิน ทำดีครับ สมราคาอยู่
ถ้าถ้ากินไม่ใส่น้ำจิ้มก็เป็นแบบ สุขภาพเนาะถ้าถ้าถ้ากินใส่น้ำจิ้มก็จะมีรสเผ็ดรสเปรี้ยวขึ้นมาเนาะ
อืม ใส่น้ำจิ้มถูกปากเราแล้วก็น้ำจิ้ม
ค่ะ
น้ำจิ้มถูกปากมาก
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดมาก มันเป็น
เป็นแบบทอด
ซาลาเปาแบบทอด
ผัดผักไม่น่าเกลียดเลยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย อยากได้ข้าวสวยสักจานเลยอ่ะ
ลมก็แรงครับ ลมเย็นสบาย เดี๋ยวขากลับลงไปเนี่ยขายเยอะแยะเลยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องซื้อไปผัดดูนี่มันจะรสชาติอย่างนี้ไหม ที่นี่รู้สึก ใช้กระเทียมธรรมดาแต่ว่าพริก รู้สึกจะเอาไปทอดก่อนหรือว่าเอาไปไปย่างไฟก่อนแล้วเอามาผัดใส่ผัก
อืม
มันมีกลิ่นหอมของพริกขึ้นมาครับ
แต่ยอดของผักอันนี้ก็หอมนะ
อืมถั่วลันเตา อ่า ครับโอ้มาแล้วครับ
ยังไง
มันนี่น่ากินมาก นี่เป็น เห็ดหอม เห็ดหอมทอดสมุนไพรบางอย่าง จานนี้สนนราคาเท่าไหร่นะสองร้อยสี่สิบ
อืม
ลองชิมดู ลองชิมดู ถามเฮียแกบอกว่า ขึ้นมาที่นี่เขาต้องสั่งอะไรแกก็บอกว่า
มีขาหมูกับเห็ดอ่ะ
อันนี้เนี่ย ชิมดู เอากินเยอะๆกินเยอะ
<laughs> อืมหอม
ๆหอมมากเลยเนาะ
หอมมากหอมทั้งเห็ดหอมหอมทั้งหอมเจียว
อืม อืมอร่อยครับ
ก็จะติด ติดออกรสชาติเค็มนิดๆเนาะ
เค็มนิดๆแต่ได้ความหอมของเห็ดเห็ดหอมนะครับแล้วก็มีพริกทอดให้มีกระเทียมเจียวให้
อืม อืมกินกับมันโถก็อร่อย
อืม กินพริก อร่อยครับเมนูนี้
อืม กินกับข้าวต้มก็อร่อย
ได้ได้เนาะ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับเรามากินได้เลย ให้ผ่านครับอร่อย
อืม ไม่อร่อยจริงลูกค้าไม่เยอะแบบนี้หรอกเข้าออกเป็นว่าเล่นเลย
อืม ผมขับรถผ่านร้านเนี่ยเป็นสิบปีแล้วนะ ตั้งแต่ผมอายุสิบกว่านะมาเที่ยวภูชี้ฟ้าเนี่ย
อืม
ก็เห็นร้านนี้ ลูกค้าเต็มตลอด ถ้าเขาเปิดลูกค้าจะเต็มตลอดแหละ นักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาเขาก็แวะมากินตลอด อืมอร่อยครับ
เผ็ดก็อร่อยเนาะ
อืมอร่อยพี่เคนมานี่ติดใจแล้วเนี่ย
อืมอืมใช่
สไตล์พี่เคนนะกินอย่างเงี้ย
เผ็ดแล้วสุขภาพ
สุขภาพอะไรซื้อทีสามลังสามลัง อืม
อืม ฮะ แล้วซื้อผัดเนี่ยไปลองดู
ใช่ไหม มาห้าบาทเอง
อืม
นี่พี่จะให้เธอลองผัดให้กินดู
อืม ไม่เหมือนก็ผัดเอาจนเหมือนนะเนาะ
บางทีเราไปกินภัตตาคารอะไรเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมันจืดไป ใช่ไหม
อืม
ผัดอะไรเขาจะออกจืดๆเพื่อสุขภาพแต่ว่าร้านนี้มันแบบมันกลมกล่อม
แล้วก็ ไม่ติดน้ำมันเยอะ
อืม
เอกลักษณ์ในการผัดของเขาจะไม่มันเยิ้มไม่
อืม อืม ใช้ได้ทุกเมนูครับ
สมกับการที่ไม่กินข้าวเช้าเนาะ
ใช่สมกับที่ไม่ได้กินข้าวเช้ามา ไม่มีที่ติ ลูกค้ามารอแล้ว
หนัง นะลูกค้าต้องยืน
ลูกค้ายืนรอครับพี่น้องลูกค้ายืนรอครับ
เลือกเมนู เลย อืม
นี่ขนาดกลางเดือนนะ นี่ขนาด จะจะกลางกลางเดือนนะลูกค้าเยอะขนาดนี้ถ้าเป็นปีใหม่หรือว่า
ช่วงเทศกาลเนาะ
เทศกาล คงไม่มีที่นั่งอ่ะ เนาะ ลมแรง
ลมแรงค่ะ จุดนี้อากาศเย็นมาก
เห็ดหอม
ติดใจเลยใช่ไหม
ติดใจเห็ดหอมเล็กๆแต่เอามาเอามาทอดอย่างเงี้ยอร่อย หอมมาก
เขาต้องไปอบก่อนไหมฮะ <chuckles>
ระดับภัตตาคารจีนครับ อืม มา
อร่อย
ภูชี้ฟ้า ล้างท้องไปเลย นะครับ
<chuckles>
มันต้องเด่นไม่ต้องกินข้าวเช้ามา
ค่ะ ตั้งใจมากินหมั่นโถเลยเนาะ
เที่ยวภูชี้ฟ้าเที่ยวผาตั้งชมซากุระเสร็จ ให้มันตรงเวลาเที่ยงตรงบ่ายโมงได้มากิน รับรองไม่ผิดหวัง
อืม
ราคาอาหารสมกับคุณภาพสินค้า
ค่ะ
ราคาอาหารคือ คือ คุณชิมแล้วคุณจะบอกไม่แพง มาเรื่อยๆครับ
อืมเข้าออกเข้าออกกัน โอ้ เป็นเจ้าของร้านนี่นั่งยิ้มอย่างเงี้ยเนาะถ้าได้เป็นเจ้าของร้านเนี่ยคงจะนั่งยิ้มอย่างเดียวอะ <chuckles>
ถ้าเป็นพี่ไม่น่าจะนั่งยิ้มอย่างเดียวนะ
<chuckles> ทำอะไร
อืม แต่กว่าเขาจะมีวันนี้ได้ก็คงจะสุดๆละ
อ๋อ
ฝีมือต้องดีจริงร้านนี้อายุเกินสิบปีครับ เห็นตั้งแต่ผมเป็นวัยรุ่น
อืม
แต่เสียอย่างเดียวเพิ่งเพิ่งจะมากินตอนอายุ
สี่ <chuckles>
จะจะเลขสี่ อร่อยอ่ะก็กินกันยาวๆพี่น้อง
ค่ะ
แซ่บถูกใจมีโอกาสผ่านไปผ่านมาแวะมาชิมครับ
ค่ะน้องฝ้ายกับลุงเด่นการันตีนะ
การันตีอร่อยอร่อยถูกใจ
ค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ ลองแวะมาชิมเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวขอโฟกัสอ่าเห็ดหอมนี่ให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับมาสั่งกินได้ครับนะ แห้งๆใช้ตะเกียบจิ้มกินเนี่ยหอมลึกเข้าไปในหอมเข้าไปในโพรงจมูก พูดเวอร์ไปหรือเปล่าแต่ก็อร่อยจริงนะก็ผัดผักก็เกลี้ยงครับขาหมู ไม่เหลือนะ
ค่ะไม่เหลือไม่เหลือเพราะว่า
กินกับเช้าร้อนสุดยอดครับ อ้าวเป็นยังไงกินไม่พอห่อกลับ
ห่อกลับค่ะ
อร่อยมากนะฝ้ายบอกจะเอาเห็ดไปกินกับข้าว
ค่ะน้องฝ้ายจะเอาข้าวไปกินกับข้าวเหนียว
ฮะ
มันอร่อยอ่ะ
มันโถแล้วก็ยังห่อมานี่นี่มันโถกับ
มันมันโถค่ะเอามาด้วยเดี๋ยวไปให้ปองคุณชิม
อ่า ถือว่าอร่อยครับเพื่อนๆมาไม่ผิดหวังแน่นอนดูรถจอดครับ
ค่ะ ดูค่ะ
บ้านผาตั้งนะมันก็ขึ้นมามันก็จะมีร้านนี้นะครับนะมี
อ่าอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสาธารณสุขตำบล
อยู่ข้างกับเออสถานีอนามัย
จ้ะ
นะครับก็รสชาติดี ถูกใจไม่มีที่จอดรถ
ค่ะไม่มีที่จอดรถจริงๆ
นี่รถโรงเรียนมาจอดแอบอยู่ฝั่งนี้ครับ
<chuckles> ต้องขอ
หิวข้าวมากแล้วก็อร่อยมากนะครับก็อ่ะใครผ่านไปผ่านมานะครับ
ค่ะ
ครับผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาชิมได้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนโรงเรียนการันตีอร่อยเจ้าของร้านก็ใจดีนะครับก็ร้านบ้านดินขาหมูหมั่นโถนะครับบ้านผาตั้งที่จังหวัดเชียงรายนะครับขึ้นมาเชียงรายก็มาเที่ยวมากินกันได้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ จ้า
แซ่บ จริงๆต้องพูดจีนนะเนี่ยมากินมาเด้อได้ยังไงเนี่ยมากินอาหารจีนเนี่ย
<chuckles> ใช่ใช่เอียก็
ไปอร่อย
ใช่ไหม
จะอร่อย
พูดหรือเปล่าถูกหรือเปล่าเช่เช่ไปว่าอะไรขอบคุณ
ไปนะครับเดี๋ยวภารกิจของลุงเด่น กินข้าวเสร็จนะครับผมจะลงไปทางผาตั้งเดี๋ยว ทางลงข้างหน้านี่ชันมากนะ ชันเนี่ย
ค่ะ
เคยขับรถใหม่ๆแต่ก่อนตอนเป็นรถใหม่ๆเนี่ย เบรกไหม้หมดอะ
<laughs>
ใส่เกียร์ธรรมดาแล้วก็ไม่ได้ใช้เกียร์ช่วยเนาะเบียดเสียเบรกเดี๋ยวไปถึงข้างล่างนี่ไหม้เลย
ค่ะ เหม็นเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วเราจะลงไปทางอำเภอเชียงของครับไปซื้อของให้ ทีมงานนิดนึงแล้วก็จะอ้อมไปทางอำเภอเชียงแสนนะครับมีตลาดบ้านทุ่งตอนเย็นอ่าแล้วก็ขับรถไปที่อำเภอเชียงแสนมันก็มีทางลัดที่จะไปอำเภอเวียงเชียงรุ้งก็กลับบ้าน
เข้าบ้าน
จ้าก็
ทริปนี้จะจบแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่จบมีแขกมาอีก
อ่าฮะ
มีมีแขกมา
อ่าโอเค
ยาวอีกยาวอีกเป็นอาทิตย์
จ้ะ
ยังไงก็รอติดตามนะครับสำหรับ อี พี นี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะติ๊ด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 
พากินพาเที่ยวค่ะ <laughs> โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ไปนะครับพี่น้องสวัสดีครับ